I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
สวัส สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่รายการ Top เท็น Game Review กับมากับเกม Minecraft วันนี้มาช่วยเพื่อนโปรโมทเซิร์ฟแอดแอดมินไม่ไหนครับ แอดมิน เฮ้ย เชิญอันเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
หาย
แอดหายแอดหาย
ก่อนถามก่อน ถามถามหน่อยครับ เออไม่ทราบว่าเซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟว่าชื่ออะไรครับ
ดูดิ เนี่ย เอ็ม ซี Happy Lead อะ
พี่ลี
อ๋อเลยชื่อ
<laughs>
เอ็ม ซี Happy Land
โอเคครับ แล้วมีไอวิจุดเด่นของเซิร์ฟนี้มีจังใดมั่งครับ
สายลุงเนี่ยสายลุง
เห็นไหมฮะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โคตรจุดเด่นเลยครับ
ก็มี พีระมิดครับพีระมิด
เด่นมากเลยฮะ
จุดเด่นชิบหายเลย
เห็นไหมฮะจุดเด่นก็คือป้ายเนี่ยฮะพอวับมาปุ๊บเห็นป้ายอย่างแรก
โอ้โหโห เฮ้ยแล้วนี่นี่โดนัทใช่ไหมครับ ก็เอาไม้ยัดตูดคุณเนี่ยโอเคครับต่อไปครับ เออมีอะไรอีกไหมครับ ที่มันจุดเด่นเอ้ย
ก็เด่นดู
เอ้ยโอ้โห
นี่ไงจุดเด่นแจกของเนี่ย
เนี่ย ทุกคนจะชอบมาแถวๆเนี้ยฮะ
เด่นมากครับ เด่นโคตรๆเลยจุดเด่นแจกของ เอาเอาเอาเป็นไร
เอา เอา
เป็นไร
ตก
เอา
ตกอะไรอ่ะ
เออตรงนี้ก็เป็น อี เอฟ พี Free Item นะครับ แล้วส่วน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 ตรงนั้นก็เป็นวาร์ปมันมีโอ้โห จี เอ็ม แม่งไม่ลงทุนเลยทำแค่ตัวแต่มันอยู่ตัวเดียว
เฮ้ยกูไม่ได้สร้างเว้ย
โอ้ยมันไม่ธรรมดานะครับเนี่ยมี creeper เนี่ย
<laughs> มันเดินมาแล้ว โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไร เป็นที่เอาของของไออ้าว อ้าว
ไปไปปิว
อ้าว งงเลยอะแบบเต็มเลยอะเต็มป้ายเลย
ไอ้เหี้ย
เก็บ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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออโอเคครับ <laughs> เพิ่งจะมาเก็บกวาดอะ ตรงนี้ก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้ยขังกูทำไมเนี่ยเอ้ยเอา
อะไรวะ นี่ เอ็ม พี ซี ตรงนั้นก็เป็น shop นี้เป็น shop เออ แล้วก็ตรงนี้ก็เอ่ออะไรอะแพงแพงชิป
หมูชอบ
อะไรอะโค้ดแพงชิป
ชิว
แผงคลิป
อะอะ
ที่ตีมอนนะจบ
เฮ้ย <laughs> ตรงนี้อะไรอะเออแอดมินครับ ตรงนี้เฮียอะไรครับ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย ไอ้ควายก็อยู่นี่
เนี่ย
อยู่นี่
ไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ย
อ๋อเห็นละ
ว้าว
พีซีมอนที่หาตังค์อ่ะเออ
อ๋อหาตังค์เหรอโอเคครับนะตรงนี้
ตรงนั้นคงไม่คงคงไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไว้ไว้เป็นที่นอนของ เอ็น พี ซี หรือ
ใช่ครับ
โอ้ดีจริงๆนะฮะอืมเซิร์ฟนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆครับมีมีจำนวนจำกัดแค่สามสิบคนครับ
วัด ตรงไปอีกตรงไปอีก
<laughs> โอ้ตรงไปอีกมันจะคือถึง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 
พีพีตีหัวพ่อ
หลุมศพครับ
อ้าวงง คืออะไรวะ
พีพีตัวตีหัวพ่อไง
อ๋อตีหัวพองโอเคครับ
มันคือหลุมศพ
โอเคงั้นก
มาตรงนี้แม่งแหลกเลย
็ <laughs> เอ่อวันนี้ก็ จบ
ถ้าใครมาเล่นมันอาจจะหามันอาจจะหามันไม่เจอนะฮะ
การ ใครใครอยากเป็น โอ พี ก็ขอบอกว่าไม่รับแล้วนะครับเพราะมันเต็มตูดแล้วอะ
รับ ห้าร้อย
อาจารย์ ห้าร้อยครับ <laughs> เซิร์ฟนี้ไม่โคตรถูกเลยโอพีห้าร้อยเฮ้ยกูว่าไม่เอาดีกว่า
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
staff ห้าร้อยพอมั้งเนี่ยเอ้ย staff สามร้อยโอ
ไม่เอา
โอพีไม่ต้องแจกแล้ว
สตาฟขายเป็นวัน
โอ้เกียพอแล้วอะ staff อะเอ้ย
ไม่พอ
โอ พีพอแล้ว
ไม่พอ
โอ้เออแล้วแต่มึงเออถ้าเกิดเซิร์ฟมึงโดนทุบเละกูกูไม่เกี่ยวนะเว้ยโอเคครับ
อ๋อ เออยังไงมันก็ทุบไม่ได้
<laughs> อ่าแล้วครับวันนี้ก็ขอ
เฮ้ยสลัมสลัมมาได้ไงครับ
ขอขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ เจอกันรอบต่อรอบหน้า see you again yesterday ครับ เจอฮะ